มาเว้าเรื่องห้องพระของตาต่อพี่น้อง ตาขวัญน่ะ เป็นพราหมณ์ เป็นพราหมณ์อันที่เวลาขานนาค เวลาหยังซี้นะ เฮ็ดอันบวชนาคหยังซี้ก็ลาวก็เป็น แล้วก็เบิ่งดวง ดูดวง สะเดาะเคราะห์ ลาวก็เป็น ไล่ผีลาวก็เป็นจั่งซี้นะ ลาวเป็นเบิดทุกอย่าง ลาวเป็นมาตั้งแต่โดนแล้ว บัดนี้ลาวก็เลยสวดมนต์ยามมื้อแลง ยามมื้อเช้า ขวัญก็ข้องใจ ข้องใจ จากมื้อนั้นเข้าห้องพระเห็นแล้วบ่มีหยัง ก็ข้องใจสงสัยมาแต่น้อยนั่นล่ะ หังบ่กล้าถาม ถามแล้วมันบ่ได้คำตอบ <laughs> ว่าเด็กน้อยอยู่ เพิ่นเลยบ่เว้าสู่ฟัง บัดนี้ใหญ่เป็นสาวมาไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ กลับมากับน้า มาเปิดเครื่องเสียง น้าได้เครื่องเสียงใหม่ เป็นสาวรุ่นๆ น้าได้เครื่องเสียงใหม่ แล้วก็เปิดเครื่องเสียง หันหน้าลำโพงเข้าห้องพระ แล้วลำโพงตัวหนึ่งก็หันหน้าออก เต้นกันอยู่สองคน เปิดเพลงกำลังม่วน กำลัง เฮามาเต้นกัน เฮาปีใหม่ ว่าซั่นว่า น้าอยากคึกนะ คึก ชวนเต้น เปิดเพลงแล้วเต้นกันอยู่สองคน น้าหลาน กันก็ม่วนเด้พี่น้อง บ่มีเหล้าบ่มีหยัง เต้นกันอยู่สองคนล่ะ <laughs> อยากเต้น บัดนี้เต้นไปคราวเดียว ลำโพงดับ มิดซีรีเลย เมา อีน้าเอิ้นยายขึ้นมา มาแม่แม่ ว่าซั่น น้าเอิ้น ขึ้นมาแม่แม่ ลำโพงดับแล้ว เฮ็ดจั่งใดกะกู้คืนมาบ่ได้นะ บัดนี้ยายขึ้นไป เข้าไปห้องพระ ลูกหลานบ่ฮู้ บ่ได้ล่วงเกิน ยายก็เลยว่าจั่งซี้ หลานมันอยากม่วน มันอยากหยัง มันก็เลยเปิดเพลง มันก็บ่ได้บอกบ่ได้กล่าว ลูกมาขอโทษขออภัย ยายก็เลยเว้าจั่งซี้นะ สักพักลำโพงกลับมาคือเก่า อัศจรรย์บ่พี่น้อง เสียงลำโพงกลับมาคือเก่า ทั้งที่ดับแล้ว พวกขวัญหาวิธีเฮ็ดแล้วก็หากู้บ่ได้ กู้คืนบ่ได้ บัดยายไปเว้านะ ลำโพงกลับมาคือเก่าแหม แล้วบัดนี้มาเรื่องที่สอง มันก็คาใจอยู่ล่ะ ก็เรื่องที่สอง น้าผู้ชาย เข้าไปลักเงินในห้องพระของตา กลับออกมานี่ กลับออกมาตาค้างสันทีนี่จั่งซี้ล่ะ ตาค้างสันเหลือกขึ้น ยายก็เลยเข้าไปขอโทษขอขมา ตาบ่อยู่ ตาบ่อยู่บ้าน มีแต่ยายอยู่ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง มึงเข้าไปเฮ็ดหยัง ก็สอบถามกันนั่นล่ะ ก็เลยได้ไปขมา ยายก็ได้เข้าขมาอีก นาคก็ได้กลับคืนมา อัศจรรย์ห้องพระพี่น้อง ก็เลยมาเว้าสู่ฟัง แต่ก็ยังบ่ทันได้กระจ่างเด้ขวัญน่ะ ยังบ่ทันได้กระจ่าง จนได้คำตอบจากตาในคลิปต่อไปจ้ะพี่น้อง